สวัสดีค่ะ ทำนายทายทักกับยิปซีมันนะคะ วันนี้มันนะคะจะมาทำนายทายทัก กับดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาดูกันว่าดวงประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเชิญรับชมกันได้เลยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่เปิดได้ สองไม้เท้า Wheel of Fortune แล้วก็ Devil ค่ะ ดวงรายวันวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีการวางแผนงานที่ดีไว้อยู่แล้ว และมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็สำเร็จค่ะ เพราะเนื่องจากช่วงนี้เป็นขาขึ้นของคุณเลยทีเดียว แต่ก็ระวังเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะ อาจจะมีการหักหลังกันบ้าง หรือว่าอาจจะระวังเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ อาจจะเกิดการอิจฉาริษยาคุณเกิดขึ้นได้ และอีกทั้งช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีลาภลอยด้วยนะคะ การเงินของคุณนะหมุนคล่องดีนะคะ จากไพ่ที่บ่งบอกออกมานะคะ แต่จะมีใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปกับการกินเที่ยวกลางคืนมากไปหน่อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเงินขาดมือค่ะ ส่วนการเรียนก็เรียนเก่งนะคะ แต่จะมีบ้างที่ติดเพื่อนชวนไปเที่ยวบ่อย ส่วนเรื่องของความรักรักกันดีเข้าอกเข้าใจกัน แต่ก็อาจจะมีบ้างที่แฟนของเราแอบไปมอง หรือว่าเหล่คนอื่นบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่ก็ระวังนะคะ อย่าให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกิดขึ้นแล้ว อาจจะมีผลกระทบระยะยาวในวันข้างหน้าได้ค่ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ งดเที่ยวกลางคืนลงบ้างก็จะดีมากนะนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ